ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ตอนนี้ยังคงเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วง แต่อีกหนึ่งตัวเลขที่เป็นความหวังของคนไทยในตอนนี้ นั่นก็คือยอดผู้ป่วยที่รักษาหาย ซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้ว เขาเป็นอย่างไรกันบ้าง ใช้ชีวิตแบบไหน และป้องกันตัวเองยังไง เราไปพูดคุยกับเขากันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลี่นะคะสรันทรทัศนคุณพันธ์นะคะ เคยเป็นผู้ป่วยโควิด แต่ปัจจุบันเนี่ยหายแล้ว เป็นกันทั้งครอบครัวนะคะ ช่วงนั้นเครียดมาก ความกังวลต่างๆ เรามีค่อนข้างเยอะ พอเราได้มีปรึกษาคุณหมอ คุณหมอเขาจะมีวิดีโอคอลมาหาพวกเราตลอดเวลา ต้องบอกว่าเราได้ความรู้เกี่ยวกับโควิดค่อนข้างเยอะนะคะ จากทั้งคุณหมอที่ให้คำแนะนำแล้วรวมถึงการหาข้อมูลต่างๆ แต่ว่าก็ยังมีอีกหลาย ๆ ข้อที่ยังค่อนข้างสงสัย แล้วก็ยังอยากปรึกษาทางผู้เชี่ยวชาญอยู่เหมือนกันค่ะ
พี่สงสัยอะไรถามได้เลย เรามีคุณหมอคอยให้คำปรึกษาพี่ทุกเรื่องเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธาริน นุ่นพันธ์นะครับ อายุรแพทย์และก็อายุรแพทย์เฉพาะทางโรคระบบการหายใจและภาวะวิกฤตโรคระบบการหายใจนะครับ
เราอยากทราบว่าหลังจากที่เราหายโควิดแล้วเนี่ยเรายังสามารถไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้อีกหรือไม่ค่ะ
ก่อนแพทย์ให้กลับบ้านเนี่ยก็สังเกตแล้วว่าไม่มีไข้ไม่มีอาการของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ไม่มีอาการของเอ็กซเรย์ผิดปกติโอกาสที่จะแพร่เชื้อไปให้ผู้อื่นเนี่ยน้อยครับจนถึงแทบไม่มีเลยแต่ว่าหลักๆควรกักตัวอยู่ที่บ้านอีกสิบสี่วันครับคือเป็นการป้องกันผู้ป่วยไม่ให้ติดเชื้อแทรกซ้อนด้วยเพราะว่าภูมิต้านทานยังไม่ได้ขึ้นหลังจากการติดเชื้อครับ
และอีกกี่วันนะคะที่ภูมิเราจะขึ้นนะคะ
เกือบเกือบเดือนเลยด้วยซ้ำที่ภูมิจะเริ่มขึ้นครับถ้าเกิดภูมิต้านทานยังไม่ขึ้นโดยทั่วไปประมาณในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนถ้าภูมิต้านทานยังไม่ได้ขึ้นเต็มที่เนี่ยอาจจะมีโอกาสติดเชื้อแทรกได้ครับ
ถ้ากลับมาเป็นโควิดซ้ำอีกรอบนึงอะค่ะ ร่างกายหรืออาการเราจะเป็นหนักกว่าเดิมไหมคะ
โดยทั่วไปที่เจอก็ไม่ได้ไม่ได้หนักกว่าเดิมนะครับขึ้นอยู่กับเชื้อในขณะนั้นด้วยถ้าเกิดเป็นเชื้อพวกสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยเขานั่งเบาอาการอาจจะไม่มีมากแต่ว่าสายพันธุ์เดลต้าจากอินเดียแล้วก็เป็นเชื้อพวกกลายพันธุ์อย่างเงี้ยอาการอาจจะหนักขึ้นแต่ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนการรักษาโดยรวมเหมือนกันครับ
ระยะเวลานานแค่ไหนคะ หลังจากที่เราหายแล้วเราจะเข้ารับวัคซีนได้อะค่ะ
โดยทั่วไปแนะนำประมาณในช่วง สามถึงหก เดือนหลังจากติดเชื้อครับถึงจุดหนึ่งเนี่ยร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาจากการติดเชื้อโดยตรงครับซึ่งจะมีภูมิป้องกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าพอครบช่วงหกเดือนเนี่ยภูมิจะหมดไปได้แนะนำฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอขอบคุณนายแพทย์ธารินนะคะ ที่วันนี้มาช่วยไขข้อสงสัยและแนะนำวิธีการดูแลปฏิบัติตัวนะคะ หลังจากที่หายจากโควิดแล้วให้กับลี่และก็ครอบครัวค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้ว สิ่งที่ควรปฏิบัติมีดังนี้ หนึ่ง หากเกิดอาการ ไอ หอบ เหนื่อย ออกซิเจนในเลือดต่ำ ให้รีบแจ้งโรงพยาบาลทันที สอง ป้องกันตัวเองและผู้อื่น โดยการแยกของใช้ใส่แมสล้างมือ เพื่อป้องกันการติดเชื้อแทรก สาม หลังจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รักษาหายแล้ว สามถึงหก เดือน ถึงเริ่มรับการฉีดวัคซีนได้ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ ชัวร์แน่ แชร์ได้